สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้องปายสู่คู่สู่คน ลินมาอีกแล้ว มีแนวมาเว้าม่วนสู่กันฟัง มีข่าวคราวอีหยังก็มาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้ลินก็สิมาบอกข่าวดีสำหรับพี่ๆน้องๆ FC โตเกียวมิวสิค FC ทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวประกาศออกมาว่าลาวต้องการนักร้องหญิงหนึ่งตำแหน่ง นักร้องชายสองตำแหน่ง แล้วก็แผนกเก็บชุดอีกหนึ่งถึงสองตำแหน่ง เพิ่นว่าซั่นเด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดมีความสามารถในเรื่องการร้องการลำเนาะ ในการแสดงออก สนใจที่อยากจะไปร่วมวงร่วมทีมงานของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิค ก็ไปทดลองพี่น้อง ก็ไปสมัครเข้าไป บ่ว่าสิเป็นนักร้องหญิง หรือแดนเซอร์ชายเนาะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นว่านักร้องชายมันหลายแล้ว เพิ่นก็เลยอยากได้นักร้องหญิงมาสร้างสีสัน ผู้ใดมีแบบความสามารถในการร้องรำทำเพลงหรือการแสดงออกต่างๆ สนใจสิไปสมัครกะไปได้เลยพี่น้อง เพิ่นกำลังต้องการหลาย หลายอยู่ สมัครไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ หั่นละเนาะ พูดถึงลองไปร่วมกับทีมของเพิ่น ลองไปเดินสายกับเพิ่นเบิ่งเนาะ ถ้าเฮาอยากเก่ง เฮาก็ต้องย่างหาคนเก่ง เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาอยากไปต่อยอดกับชีวิตจั่งซี้นะ ถ้าเฮาบ่ทันฮู้เส้นทางหรือว่าอิหยังจั่งซี้ เฮาก็ย่างไปหาคนเก่ง ไปเปิดทางให้เจ้าของจั่งซั้นนะ ไปฝึกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ อิหยังใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องเวลาธรรมดาละ ถ้าผู้ใดต้องการอยากไปร่วมสายเดินสายกับลาวก็สมัครเข้าไป บัดเทื่อได้อะเนาะ ได้แล้วเข้าไปเดินร่วมสายกับลาวนี่ ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ไปร่วมทีมงานกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ มันสิมีประสบการณ์ใหม่ๆ เกิดขึ้นหลาย พูดถึงว่ามันสิได้ไอเดียได้อิหยังไปต่อยอดของเจ้าของ ถ้าได้เข้าไปแล้วก็ไปฝึกไปฝนเอา ไปเรียนรู้ว่าซั่นเนาะพี่น้อง ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แปลกๆ เนาะ พูดถึงมันก็ดีกับเจ้าของหั่นล่ะ เพิ่นประกาศรับสมัครแล้ว ได้ยินข่าวดีก็เลยฟ้าวมาบอกพี่ๆ น้องๆ ผู้ใดมีลูกมีหลาน หรือว่าผู้ใดต้องการที่อยากจะไปเฮ็ดงานเฮ็ดการกับลาวก็สนใจก็ไปติดต่อลาวได้เลย เพิ่นบอกว่าเข้าไปในเพจโตเกียวมิวสิคเลยพี่น้องเนาะ ก็มาบอกข่าวดีกันนี่ล่ะ เห็นบ่กระแสดังวืบวาบเนาะ ไอ้ที่เพิ่นไปเฮ็ดคอนเทนต์อยู่เกาหลีนั่น อุ้ย ดังเป็นพลุแตกคัก บ่ว่าลาวสิเฮ็ดหยังลาวก็ดังเบิดนั่นล่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ ลาวเต้นยองๆ แยงๆ ลาวก็ดัง คนมันสิดัง เฮ็ดหยังมันก็ดังคือเก่าหั่นล่ะ คนมันสิเกิดมาดัง <laughs> <laughs> มีพรสวรรค์ในการสร้างคอนเทนต์มีพรสวรรค์ในการเว้าการคุยเนาะเว้าอีหยังคนก็ไปเบิ่งเลาหั่นล่ะพูดถึงคนมันดังแล้วแหมคนมันดังเราเว้าจั่งใดคนก็อยากเบิ่งอยากรู้อยากเห็นอยากสัมผัสอยากฟังซั่นล่ะถ้าคนบ่ดังน่ะเว้าจั่งใดใดมันก็บ่ดังคนก็บ่อยากฟังคือเก่ามันนั่นล่ะพี่น้องอะเนาะ แล้วมื้ออื่นนี่เพิ่นก็กลับแล้วอะเนาะกลับเมืองไทยแล้วสิไปคอนเสิร์ตอยู่อิหยัง บ้านรหัสน้ำบ่ เพิ่นว่า ไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่บ้านรหัสน้ำผู้ใดอยู่ใกล้อยู่สมุทรปราการจ้า ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะเวียนไปเบิ่งไปชมกันไปให้การไป ให้กำลังใจกันและกันเนาะพี่น้องเนาะไปสนับสนุนโตเกียวมิวสิคไปสนับสนุนทีมงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กัน เนาะก็มาบอกข่าวสารกันซ้ำนี่แล้วพี่น้องจังได๋ก็ให้ไปเบิ่งไปแย่งกันให้ผู้ใดสนใจอิหยังก็เข้าไปสมัครกันได้เด้อพี่น้องเด้อลินกันนำคลิปส่วนหนึ่งที่ตัดตอนเป็นบางช่วงบางตอนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเว้าว่าเพิ่นต้องการรับสมัครพนักงานหรือว่าจังใดก็ฟังเบิ่งพี่น้อง ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ล่ะไปเลยจ้าสวัสดีค่ะไปเบิ่งคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำกันจ้า
วันนี้กลับไทย วันนี้กลับไทยแลนด์ ขนมอย่างเนี่ยขนมเทียมเตี๋ย ขนม ตอนนี้ รับแดนเซอร์เพิ่มนะครับ อย่างนี้บ้าง ประกาศรับสมัครแดนเซอร์เพิ่ม ครับ เมื่อวานนี้ ซีรีส์เกาหลีอยู่ที่พระราชวัง คนดูเยอะมาก กลับไทยคืนนี้ครับทุ่มหนึ่ง กลับไทยทุ่มหนึ่ง ไปสนามบินทุ่มหนึ่ง ไปสนามบินทุ่มหนึ่งนะครับ เมื่อคืนนี้พายูรีไปเที่ยว ผับบาร์ แต่ว่าเข้าไป ข้างในบ่ได้ เดี๋ยวนางอยู่ข้างนอกเอาเพราะอายุรีอายุบ่ฮอดเนาะ18 ปีเนาะยูรีเนาะ อายุบ่ฮอด ก็เลยได้นั่งถ่า กินกันอยู่ข้างนอกบ่ได้เข้าไปข้างใน นาตีไปชอบภาพช้อปปิ้งข่อยว่าซื้อของข่อย ว่าน่าซื้อ ข่อยว่าน่าซื้อพี่น้อง คนที่ใช่เวลาที่ชอบคนที่ชอบเวลาที่ใช่วันนี้รูปนี้นะครับรูปแบบวันกลับบ้านกลับประเทศไทยนะครับประมาณนี้นะครับได้ไหมครับ เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ปากบางบางเขาคงสิจูบเบิดคืนคนเคยร่วมหอ แต่แรกแตกชึงแตกชึงแตกชึงแต่แรกแตกชึงแตกชึงแตกชึง มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้าที่เจ้า เกียหยาเกียซ่า พรุ่งนี้สมุทรปราการ บ้านรหัสน้ำ บ๊อบไป วัดเอี่ยม ไม่ได้ไปครับ สวัสดีแม่ขวัญด้วยนะครับ ตอนนี้ รับสมัคร แดนเซอร์เพิ่ม ใครเต้นได้ ใครเป็นนักเต้น ผมประกาศรับสมัครแดนเซอร์เพิ่มนะครับ ประกาศรับสมัครแดนเซอร์เพิ่มหนึ่ง แล้วก็นักร้องเพิ่มอีกหนึ่งรายการ นักร้องเนี่ยต้องการนักร้องผู้หญิง แล้วผู้หญิงเด้อผู้ชายพอแล้วหลายแล้ว ไม่ต้องผู้ชายพอแล้ว แล้วก็แผนก เก็บแผนก เก็บชุด หลังเวที หนึ่งตำแหน่ง1 ถึง 2ตำแหน่ง แผนกเก็บ ชุด เก็บขนโชว์ เก็บกระบะ บอสโนตสวัสดีครับ เมื่อคืนบอสโนตไปเที่ยว เมื่อคืนบอสโนตไปเที่ยวฟินขับมา เอฟผู้ชายเต็มโต๊ะฉันได้ยินข่าวนะ บอสโนตนะเจ้านะ ไอ้ไข่เจ้า เมื่อคืนนี้ก็ไปเที่ยวฟินขับเป็นแสน เมื่อคืนนี้ก็ไปเที่ยวฟินขับเป็นแสน เมื่อคืนไหนว่าไปเที่ยวฟินขับเป็นแสนครับ แดนชายเอาอีกรับอีกสองเพิ่มอีกสอง คนมาสมัครหลายหลายแต่ข่อยคัดข่อยเรื่องมาก ข่อยเรื่องมากพี่น้อง บอกซื่อๆ ข่อยเอาคน คัดโดยอุปนิสัยน้ำคันเห็นแล้วว่า บ่เป็นตากะ กาจะบ๊ายบายสินะ อาจจะบ๊ายบาย รับ คนเก็บชุดหลังเวทีสองตำแหน่ง คนเก็บชุด เก็บพวก ชุดการแสดง ใครสนใจอยากเก็บชุด อันนี้จริงจัง ทักไปที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค ทำไมถึงว่าเก็บชุด เจ้ากระเบื้องนั่งล่างไฟเนี่ย เจ้ากระเบื้องนั่งล่างไฟเนี่ยเพียไปที่ไฟ 12ห้องคน มันต้องเก็บแล้วเนาะโชว์มันหลาย กลับไทยวันนี้ครับ โอ้เสียบขนมมันนี้ปะ กลับไทยวันนี้นะครับ หาแดนหญิงเอาหุ่นดีๆที่มีอยู่ก็ดีนะครับ แต่ว่า ยังไม่แต่งตัวเฉยเขาแต่งตัวคือเขาง่ายเหมือนคนนั่นล่ะ เพิ่นย่องแล้วแดนเซอร์ไส้ไหล ให้กำลังใจแดนเซอร์ยิ่งแน่ หูเดี๋ยวมากูไส้แล้วนะ มันก็ต้องหลากหลาย รับแดนเซอร์ยิ่งเข้ามาใหม่เป็นอันนั้นอันนี้ดี ดี FC แดนเซอร์ไส้ก็ได้ให้ว่าสอนศูนย์ ให้โอกาสเขาได้ซ้อมแน่ให้โอกาสเขาได้ เขามาตอนมามันนี่เรื่อง ให้เขาได้หายใจเขาได้ เข้ากันแก็บเข้ากันแน่ แดนเซอร์หญิงรับเพิ่มอีกใช่ครับ สมัครเข้ามาเลยเพจค่ายเพลง แผนกเสียบแผนกเก็บชุดเสียบขนก็ไม่มีอะไรมากนอกจากเตรียม พวกเขาเรียกว่าอะไร พวกกระบะพวกชุดพวกหัวโขนหัวอะไรการแสดง ต่างๆ แดนชายรับผู้อีกสองคน เอฟซีอัน เอฟซีอย่างแดนเซอร์ชากัน แดนเซอร์กับเต้นดีอยู่กับบ้าดอก ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแน่